ชีวิตนี้เพื่อสิ่งใด มีเรื่องราวอยู่เรื่องหนึ่งในสมัยพุทธกาล มีเศรษฐีคนหนึ่งชื่อว่า อานันทเศรษฐี มีทรัพย์มากถึง80 โกฏ แต่เป็นคนตระหนี่ถี่เหนียวมาก ไม่ยอมบริจาคทรัพย์หรือทำบุญเจือจานให้กับใครเลย แถมอบรมลูกหลานให้ตระหนี่ไว้อย่าให้เจือจานแก่ผู้ใด แม้จะใช้จ่ายอะไรในครอบครัวก็ตระหนี่มาก อบรมลูกชายวันละ3 ครั้ง ในเรื่องให้ระมัดระวังในการใช้จ่ายทรัพย์ วันหนึ่งเศรษฐีอานันทะได้ตายลง ไปเกิดเป็นลูกชายของหญิงวรรณะจัณฑาล ซึ่งในประเทศอินเดียถือว่าเป็นวรรณะที่ต่ำ ใครที่เกิดในตระกูลจัณฑาลจะได้รับการดูถูกเหยียดหยาม เศรษฐีอานันทะไม่เพียงเกิดในตระกูลจัณฑาล แต่ยังเกิดมาพิการแต่กำเนิด มีตา จมูก ปาก ไม่อยู่ในตำแหน่งที่ปกติ หน้าตาดูแล้วน่าเกลียดน่ากลัวเหมือนปีศาจ ไปไหนมาไหนใครก็รังเกียจไม่อยากเข้าใกล้ ไม่เหมือนเด็กโดยทั่วไปที่ใครเห็นแล้วก็มักจะนึกเอ็นดูหรือสงสาร นับตั้งแต่เด็กจัณฑาลนี้เกิดมาในหมู่บ้าน ปรากฏว่าทั้งหมู่บ้านพลอยได้รับความเดือดร้อนไปด้วย การทำมาหากินของคนในหมู่บ้านฝืดเคืองแร้นแค้นยิ่งกว่าเดิม สุดท้ายคนในหมู่บ้านต่างก็ลงความเห็นกันว่า ลูกชายพิการของหญิงจัณฑาลคนนี้ ที่หน้าตาเหมือนปีศาจนี้แหละเป็นกาลกินี ทำให้การหากินของคนในหมู่บ้านฝืดเคือง ชาวบ้านก็เลยพร้อมกันขับไล่ หญิงจัณฑาลและลูกพิการให้ออกจากหมู่บ้านไปอยู่ที่อื่น หญิงจัณฑาลและบุตรต้องระหกระเหินล่อนเล่ รอนแรมเที่ยวไปขอทานไปเรื่อยๆเรื่อยๆ วันไหนที่หญิงจัณฑาลคนนี้อุ้มบุตรไปขอทานด้วย ก็จะไม่ได้อะไรเลยในวันนั้น ในที่สุด เธอก็คิดว่าบุตรของเรานี้คงจะเป็นตัวกาลกินีจริงๆ จึงวางบุตรชายทิ้งไว้แล้วออกไปขอทาน ก็พอจะขอทรัพย์มาเลี้ยงปากท้องของตนได้ พอลูกชายเริ่มโตขึ้น ก็สั่งให้ลูกชายพิการออกไปขอทานเหมือนตน นี่เศรษฐีมี80 โกฏในอดีต แต่ไม่ยอมทำบุญทำทาน ตระหนี่ถี่เหนียวมาก วันหนึ่งเด็กจัณฑาลได้เดินขอทานไปถึงหน้าบ้านของตนในชาติที่แล้ว สมัยที่เป็นเศรษฐี เกิดระลึกชาติได้ จำได้ว่านี่คือบ้านของฉันนี่เอง ในอดีตชาติจึงเดินเข้าไปในบ้านหลังนั้น ปรากฏว่าเด็กๆในบ้านต่างตกใจ ที่เห็นเด็กจัณฑาลหน้าตาเหมือนปีศาจ คนรับใช้จึงได้ช่วยกันจับเด็กจัณฑาลคนนี้ เฆี่ยนตีแล้วจับโยนออกมาหน้าบ้าน เห็นไหมว่าอดีตเศรษฐีที่ร่ำรวยมหาศาล แต่ทรัพย์นั้นก็ช่วยอะไรไม่ได้เลย ในครั้งนั้น พระพุทธเจ้าทรงแผ่ขยายพระญาณตรวจดู ก็ทรงทราบเหตุการณ์เหล่านี้ พระองค์ผู้เปี่ยมด้วยพระมหากรุณา ได้ทรงออกบิณฑบาตพร้อมกับพระอานนท์ มายังบ้านหลังนี้ เมื่อมาถึงหน้าบ้านเศรษฐี ก็ทรงพบเหตุการณ์ที่เด็กจัณฑาลถูกโยนออกมาที่หน้าบ้านพอดี พระพุทธองค์ทรงตรัสกับพระอานนท์ว่า เด็กพิการคนนี้คืออานันทเศรษฐี เจ้าของเดิมของบ้านหลังนี้ ที่ได้ตายไปแล้วกลับชาติมาเกิด พระอานนท์จึงไปตามลูกชายของอานันทเศรษฐีออกมา แล้วพระพุทธเจ้าบอกว่า เด็กพิการจัณฑาลคนนี้แหละ คือบิดาของเจ้าที่ตายไป ลูกชายเศรษฐีไม่ยอมเชื่อพระองค์ ว่าเด็กหน้าตาเหมือนปีศาจนี้ คือพ่อของตนที่ได้ตายไป พระพุทธองค์จึงตรัสกับเด็กจัณฑาลว่า เจ้าจงบอกบุตรชายของเจ้าให้รู้ ที่ที่ได้เคยฝังสมบัติไว้4แห่ง เด็กจัณฑาลจึง พาไปชี้ที่ฝังสมบัติ ปรากฏว่า พอขุดลงไปก็เจอ สมบัติที่ฝังเอาไว้ทั้ง4แห่ง ในที่สุด ลูกชายเศรษฐีจึงยอมเชื่อว่า เด็กนี้คือพ่อของตนที่ตายไป ดังที่เล่ามานี้ก็เพื่อให้พิจารณาว่า ชีวิตของทุกคนต้องพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าทรัพย์สมบัติยศถาบรรดาศักดิ์ สามีภรรยา ลูกหลานบริวาร ทุกๆอย่างในชีวิตล้วนเป็นของชั่วคราว ดังนั้น มีก็มีให้เป็น อย่ามีด้วยความเป็นทุกข์ ทรัพย์สมบัติก็มีไว้เพื่อพอใช้ พออาศัย ในเมื่อเราเชื่อเรื่องกรรมและผลของกรรมว่ามีจริง ภพชาติหน้ามีจริงเช่นนี้ ก็ควรสั่งสมบุญ กุศลให้สืบต่อไปในภายหน้า จากหนังสือชีวิตนี้เพื่อสิ่งใด ของพระครูเกษมธรรมทัต หลวงพ่อสุรศักดิ์เขมรังสี ชีวิตของเราทั้งหลายไม่ได้มีอยู่แค่ชาตินี้ เราจะมาหลงยึดมั่นถือมั่นจริงจังอะไรกันนักกันหนา กับสิ่งชั่วคราวเหล่านี้ ชีวิตเป็นของชั่วคราว ต้องเวียนตายเวียนเกิด เราจึงควรพิจารณาว่า ขณะที่ลมหายใจยังมีอยู่นี้ เราควรมีชีวิตเพื่อสิ่งใด เราทั้งหลายนับว่ามีบุญที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ และได้พบกับพระพุทธศาสนา เราควรสนใจศึกษาและปฏิบัติตาม พระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่จะเป็นไปเพื่อดับทุกข์ อันเป็นแก่นของพระพุทธศาสนา เมื่อเราได้เกิดมาพบกับ พุทธศาสนาแล้ว แต่เราไม่สนใจที่จะศึกษาและประพฤติปฏิบัติ ก็นับว่าน่าเสียดายมาก เหมือนดั่งคนที่อยู่ใกล้ท่า แต่ไม่มีน้ำกิน หรือช่างปั้นหม้อดินแต่ไม่มีหม้อใช้